อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เมสซี่เตรียมบอกลา PSG หาสังกัดใหม่ในหน้าร้อนนี้ ซูเปอร์สตาร์ชาวอาร์เจนตินาจะหมดสัญญาเมื่อจบฤดูกาลนี้ และทางยักษ์ใหญ่แห่งฝรั่งเศส มีท่าทีว่าอาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขา ปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศส ชะลอการต่อสัญญากับเลโอเนลเมสซี่ออกไป แม้ว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะไร้สังกัด และย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวทันทีที่จบฤดูกาลนี้ก็ตาม แข้งวัย 35 ปีเพิ่งพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปลายปีที่แล้ว และมีผลงานที่โดดเด่นกับทาง PSG ด้วยการยิงไป 15 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์ในศึกลีกเอิง ทว่าด้วยการปรับเปลี่ยนแนวคิดการบริหารของนัสเซอร์ อาเคเลฟีประธานสโมสรจ่าฝูงลีกเอิง ที่อยากจะเน้นดาวรุ่งฝรั่งเศสเพิ่มขึ้น มากกว่าจะพึ่งอิทธิพลของซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ทำให้สโมสรอาจไม่ต่อสัญญากับเมสซี่ออกไป เนื่องจากมองว่านักเตะรายนี้เริ่มมีอายุมากเกินไปแล้ว จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ดาวเตะอาร์เจนตินอาจจะต้องมองหาสังกัดใหม่ในซัมเมอร์นี้ โดยหนึ่งในสโมสรที่มีโอกาสมากที่สุดที่จะคว้าตัวเข้าไปครองก็คือบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามบาร์ซ่ายังคงมีปัญหาเรื่องการเงินภายในสโมสร และกำลังเสี่ยงที่จะเสียกาวีดาวรุ่งฝีเท้าดีของสโมสรออกไปแบบไม่มีค่าตัว ทำให้การเจรจาคว้าเมสซี่กลับสู่ถิ่นคัมป์นูยังเป็นคำถาม ว่าพวกเขาจะหาเงินที่ไหนมาเคลียร์ ก่อนหน้านี้ PSG เคยพยายามจะรั้งเมสซี่ให้อยู่ค้าแข้งในฝรั่งเศสต่อไป แต่การเจรจาทั้งหมดกลับหยุดชะงักลง หลังจบทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกที่กาตาร์เมื่อปลายปีที่แล้ว PSG ทำได้ตามเป้าบุกชนะอองเช่ 2-1 ในศึกลีกเอิงทำให้หนีที่ 2 เป็น 11 แต้ม แต่ลงแข่งมากกว่า 1 นัด ณ สนามสตาร์เลมองโกป้าเป็นศึกลีกเอิงระหว่างอองเช่ ทีมบ๊วย เปิดบ้านดวลกับ PSG จ่าฝูง ผ่านไป 9 นาที PSG นำ 1-0 จากจังหวะที่เลโอเนลเมสซี่ยกเข้าเขตโทษฮวนเบอร์นาร์ดแตะมาตรงกลางถึงเคลียนเอ็มบัปเป้ส่งบอลยิงตุงตะข่าย นาทีที่ 26 ทีมเยือนนำห่าง 2-0 เมสซี่แทงให้กับเอ็มบัปเป้หลุดมาทางขวา ก่อนโยกหลบผู้รักษาประตูแล้วยิงไม่พลาด ถัดมานาทีที่ 38 เป็นโอกาสของ PSG อีกครั้ง วันนี้เลโอเนลเมสซี่น่าจะบวกสกอร์ให้ตัวเอง แต่ยิงไม่ผ่านในด่านอองเช่ ครึ่งหลังเล่นไปถึงนาทีที่ 74 ทีมเยือนเมืองหลวงมีโอกาสฝัง แต่ทางเอ็มบัปเป้สังหารไม่ผ่านผู้รักษาประตู เจ้าถิ่นตีไข่แตกไล่มา 1-2 ในนาทีที่ 88 วาเลรี่เปิดเสาไกลให้กับซีม่าโคกชงเข้ากลาง ชาดาทียุบยิงไม่พลาด จบเกม PSG บุกชนะอองเช่ทำแต้มหนีที่2เป็น11 คะแนน แต่ลงสนามมากกว่า 1 นัด ส่วนเจ้าบ้านรังบ๊วยรอตกชั้นอย่างเป็นทางการเท่านั้น เวนเกอร์ฟันธงคู่ชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเรือใบดวลกับมิลาน อาร์เซน เวนเกอร์อดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลฟันธงคู่ชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกว่าจะเป็นการพบกันระหว่างแมนซิตี้กับเอซีมิลาน รอบตัดเชือกถ้วยใหญ่ของยุโรป ทั้งสองคู่ต่างน่าจับตามอง โดยทางเรือใบสีฟ้าที่ถูกยกเป็นเต็งหนึ่งในปีนี้จะดวลกับเรอัลมาดริดทีมแชมป์เก่า อีกคู่เป็นศึกดาร์บี้แมตช์ระหว่างเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลาน การแข่งขันปีนี้ถือเป็นศึกที่คอบอลไม่ควรพลาด ในขณะที่เวนเกอร์เชื่อว่าแมนซิตี้และเอซีมิลานจะผ่านเข้าชิงชนะเลิศได้ ผมต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้ผมให้มิลานและแมนซิตี้ได้เปรียบอยู่เล็กน้อย เนื่องจากความแข็งแกร่งในเกมรับของพวกเขา บางทีเรอัลมาดริดอาจจะมีเกมรับที่อ่อนกว่า แต่มาดริดก็คือมาดริด พวกเขาสามารถทำประตูใครก็ได้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมสิ่งนี้มันจึงเปิดกว้างมาก เกมเลกแรกจะเล่นกันในวันที่ 9-10 พฤษภา และเลกที่ 2 ในวันที่ 16 และ 17 พฤษภา ส่วนรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันในวันที่ 10 มิถุนายนนี้